โอ้ เราเป็นแบบนั้น
ไม่มีทางขึ้นต่อก่อน ไปต่อรถ
ไป เดี๋ยวจะไป ไปถ่ายรูป
อืม
ปาโท ปาโท
นั่งคนดีแล้วนะ
มานั่งพี่นะ มาอีกพี่นะ
เดี๋ยวมา มันเป็นภาระยังวะเดี๋ยว
ตบ ตบ ตบ
ถ้ากลับเราจะชีบลงเลยเด้อ ถ้ากลับเราจะชีบลงไปเลย
จะได้ขึ้นเอง บ่มีไผเจีย
เมื่อยแล้วเพิ่นน่ะ
นอนกับเครื่องเจ้า ไว้
มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้เนาะ
ลา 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 บ่รีบพาลีนไปละ
เออ มันถึงวันเสาร์นี่เนาะ
เว้าดีๆ เว้าดีๆ ม่วนๆ
เอ้
ม่วนแล้วแม่ ม่วนแล้วแม่ ม่วน
โอ้ย น้อยนี่เอาขึ้นมาก่อนค่ะ นี่ ค่อยไปนอนหัวแพต่อ มื้ออื่นกลับ อยู่โตอันภูผาแดงแห่งงาม เห็น
อาทิตย์ว่าเต็มที่กับเจลีกลับบ้านเลย ไปบ่รอด
ไลฟ์สดอ่ะ
ไลฟ์สดดิ
ติเขาเด้
นั่นน่ะ ติขึ้นมา
เอาละ นะ บอกเขาอีนางเต้
ยืนขึ้น
อะไรลูก
เอามีหยัง บ่มีเฮ็ดหยังเลย นั่งอยู่ นั่งอยู่เฉยๆ ก็งามแล้วนะ โอ้ ตายแล้ว
ได้แล้ว
นี่คือจิบ่ผ่านนะ ไอ้ทะเล
เด็ดน้ำน้ำอยู่อ่ะ
เอาขึ้นไปเลยอีกคืน
เดี๋ยวไอ้นี่
บ่ มาเต้นนี่
กินแบบ ไปย่างมากิน
เอากระเป๋านี้ก็มาเป็นภาระตายนี่หรอ ลูกไปเอากลับไป เข้ามีกระเป๋านี่ไปไหนไป เฮ้ย ยังมีมา โอ้ผู้น้อยนางกลาง ร้านเลยผู้น้อย
บ่เมื่อยกับเมื่อยกับแทะมาแทะ
บ่เมาค้างเมื่อคืนนี้
มีคนขึ้นไปเอาไปหรอวะขนาดตัวติ๊กต็อกคน มันต้องเห็นนี่เลยกับบุเลย
แกแล้วที่แกงเลย
มีการนวดได้
สู้